สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้อันนี้เป็นการอ่านไพ่นะคะ ประจำวันที่ 1 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่ in general คือเป็นทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็น อะไรของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าท่านสนใจอยากจะให้อ่านไพ่ส่วนตัวให้นะคะ ติดต่อได้แอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างของคอมเมนต์ ถ้ายังไงเนี่ยเรามาดูซิว่าการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และทั่วไปของคนเกิดวันอังคารเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะคะ การงานเนี่ยท่านควบคุมการงานได้ค่อนข้างดีนะคะ ท่านเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็เป็นคนจริงจังกับการทำงานนะคะ งานช่วงนี้ที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นงานประเภท โปรเจกต์ที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะคะ แต่ว่าโปรเจกต์อันนี้มีโอกาสทำเงินแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ มีเงินเข้ามามาก ก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่เช่นกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยท่านจะมีเงินที่ได้มาจาก คำพูด การเจรจานะคะ ขายของออนไลน์ แต่อย่างที่บอกไปเงินเข้ามามากก็มีรายจ่ายมากพอสมควรเข้ามาจ่อรออยู่ทีเดียว อาจจะต้องจ่ายถึงครึ่งหนึ่งของรายได้ที่ท่านได้เข้ามาก็มีโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยจะมีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ แต่ช่วงนี้ท่านจะมีความเครียดในเรื่องความรักมากพอสมควรนะคะ ท่านมีความกังวล ท่านอาจจะโดนจับผิดจากคนรัก รู้สึกว่าขาดอิสระเหลือเกิน ถูกตีกรอบให้ชีวิตฉันทำไมต้องโดนตีกรอบแบบนี้ คนรักไม่เห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ให้ระวังดูแลอย่าให้มันเกิดว่ามีการสิ้นสุดทางรักนะคะ ท่านผู้หญิงในช่วงนี้ท่านที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู สุขภาพของคนที่เกิด วันอังคารกันว่าสุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงปักนี้นะคะ แล้วก็สรุปซิ ว่าปักนี้ท่านจะอย่างไร ท่านที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะมีการปวดหัวปวดสมองจี๊ดๆนะคะ มีการปวดเมื่อยเนื้อตัวอาจจะเป็นไข้หวัดนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ถ้ายังไงก็ให้ท่านรักษาสุขภาพนิดนึงนะคะ แต่ในกรณีที่ท่านรักษาอะไรอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามที่ท่านกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการรักษา มีโอกาสหายนะคะ แต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานิดนึงค่ะ ส่วนสรุปของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในปักนี้ ท่านจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน เรื่องการเรียน หรือว่าไปศึกษาหาความรู้สัมมนาอะไรต่างๆนะคะ ท่านจะมีโอกาสเดินทางบ่อยนะคะเดินทางไปทำงาน มีโอกาสเดินทางไกลๆค่ะ ต่างถิ่นแดนไกลเพื่อไปทำงานนะคะ แต่ว่าท่านก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาณตอนนี้นะคะ มีเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าท่านมีโปรเจกต์ตั้งแต่แรกนะคะทำงานมีโปรเจกต์มีเงินเข้ามานะคะ ก็ขอให้ท่านที่เกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีมีความสุขในปักษ์นี้นะคะ